ครับแล้วก็การออกแบบลายเบื้องต้นนะครับ ในส่วนของการออกแบบลายเบื้องต้นเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ในการออกแบบลวดลายเนี่ยมีวิธีการที่หลากหลายมาก ต่างสไตล์ต่างเทคนิคต่างวิธีการ ก็ทำให้เกิดรูปแบบของลวดลายที่แตกต่างกันออกไป ยกตัวอย่างอย่างอันนี้นะครับ เราเริ่มจากตัวหนังสือแค่ สอง ตัว คือตัว K ตัวเดียวนะครับ แล้วก็พลิกและทำให้เกิดมิติที่แตกต่างกันของตัว K สอง ตัวนี้นะครับ ตัว K สอง ตัวนี้เมื่อนำเอามา ออกแบบเป็นลายผ้าหรือว่าลายกราฟิกเนี่ยนะครับ เราก็สามารถทำให้เกิดรูปทรง เกิดฟอร์ม เกิดมิติที่แตกต่างกันได้อย่างหลากหลาย แค่นี้นะครับ มันก็เราจะเอ่อเรียกว่าการนำเอาตัว การนำเอาตัวหนังสือเนี่ยมาทำการออกแบบเนี่ยเราก็สามารถเรียกว่าพลิกตั้งตะแคงหงาย หมุน จับพลิกจับดู เราก็สามารถทำให้เกิดลวดลายที่เกิดเป็น pattern ที่แตกต่างกันได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งก็อยู่ที่วิธีการในการทำความเข้าใจ วิธีการในการคิดออกแบบแล้วก็สร้างสรรค์มันออกมา แล้วก็การเรียกว่า ความชำนาญของการใช้เครื่องมือ หรือความชำนาญของการใช้ทักษะในด้านการออกแบบมาใช้งานกับโปรแกรมของเรานะครับ ยกตัวอย่างให้ดูอย่างอันนี้นะครับ ในการออกแบบลวดลายเนี่ยสิ่งหนึ่ง เราเรียกว่า pattern pattern เนี่ยมันต้องมีตัวแม่คือเป็นแม่แบบของแต่ละ pattern นะครับ เราพอจะมองออกไหมครับว่าจุดสิ้นสุดลายอยู่ที่ตรงไหน พอจะนึกออกไหมครับ ลอง สังเกตดูครับว่า หนึ่ง repeat ของลายเนี่ยอยู่ที่ตรงไหนครับ ลองดูนะครับ และนี่ก็คือหนึ่ง repeat ของลายนี้นะครับ ชุดนี้คือ ชุดแรกที่ใช้ในการออกแบบ pattern ทั้งหมด อย่างอันนี้เราเรียกว่า monogram นะครับ เราก็จะได้ยินคำว่า monogram เยอะในเ, เรื่องของการใช้ในแฟชั่น หรือว่าแบรนด์ high-end ต่างๆ ก็มีการนำเอา monogram เนี่ยหรือออกแบบเป็นลาย monogram เนี่ยมาใช้งานนะครับ บนเสื้อผ้าหรือบน กระเป๋า accessory ต่างๆ ของตัวเอง อันนี้ก็คือ หนึ่ง หน่วย หรือก็คือหนึ่ง repeat ของลายตัวนี้นะครับ ซึ่งมันเกิดจาก การที่เราออกแบบหน่วยหนึ่งขึ้นมาและหนึ่งหน่วยนี้สามารถเชื่อมโยง สามารถต่อ กันได้อย่างแนบเนียน นะครับกับ pattern ชิ้นอื่นๆหนึ่งหน่วยนี้หนึ่งหน่วยนี้ หน่วยนี้หรือหน่วยนี้มันก็คือชิ้นเดียวกันนั่นแหละครับ เพียงแค่ว่าเราออกแบบให้ ด้านบนนะครับ จังหวะด้านบนนี้ จังหวะด้านล่างนะครับ จังหวะด้านข้าง บนล่างซ้ายขวาเนี่ยมันสามารถสอดประสานหรือว่าเชื่อมโยงกันได้อย่างพอดิบพอดี แล้วก็ใช้ในการออกแบบลวดลายเรานะครับ อ่าลองมาดูตัวนี้ ตัวนี้อาจจะง่ายหน่อยนะครับว่าเราพอจะเห็นไหมครับว่าหนึ่ง repeat อยู่ที่ตรงไหนครับ พอเห็นไหมครับ อ่านี่คือหนึ่ง repeat ของลายชุดนี้นะครับเราก็จะเห็นว่ามันก็มีความสอดประสานเชื่อมโยงกันด้านซ้ายด้านขวาของเขาเนี่ยมันก็จะชนกันอย่างพอดี และเมื่อทำการออกแบบนะครับอย่างอันนี้ หนึ่งหน้าผ้าเต็มๆอย่างเงี้ยนะครับเราก็ใช้หนึ่งชุดลายแล้วก็ repeat ต่อกันไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นแนวการออกแบบที่เราสามารถทำได้หรือเราลองทดลองในการสร้างสรรค์ได้นะครับ ก็จะไม่ต้องสนใจด้านบนด้านล่างแล้วเพราะว่าเต็มหน้าผ้าพอดี และเมื่อนำเอาลายมาออกแบบบนเสื้อผ้าหรือออกแบบผ้าเนี่ยเพื่อไปสู่การใช้งานบนเสื้อผ้าเนี่ยสิ่งที่ต้องคำนึงถึงอีกอย่างหนึ่งคือ จังหวะของลาย ขนาดของลายที่เราจะถ่ายทอดลงไปบนผืนผ้าถ้าเราดูอย่างสองตัวแรกเนี่ยเป็นขนาดสเกลที่ใหญ่แบบนี้เลย เราก็จะมองไม่ออกเลยใช่ไหมครับเวลามาอยู่บนเสื้อผ้าเราก็จะแทบมองไม่ออกเลยว่า จุดต่อของลายอยู่ที่ตรงไหนนี่คือทักษะในการออกแบบ พอมาออกแบบลายชุดเดรสแบบนี้นะครับเราก็จะแทบมองไม่เห็นเลยครับว่าจุดต่อของลายอยู่ที่ตรงไหนกันแน่นะครับแต่เมื่อไหร่ที่เราเริ่ม เปลี่ยนขนาดเปลี่ยนสเกลมันอ่ะอย่างตัวนี้นะครับมาเป็นแบบเล็กๆแบบนี้ เราก็จะเห็นว่าเราก็จะเริ่มมองออกแล้วว่าจุดต่อของลายอยู่ที่ตรงไหนบ้างนะครับแล้วก็สิ่งนี้มันก็จะมีผลกับความรู้สึกมีผลกับรูปลักษณ์ของสิ่งที่เราออกแบบมาเช่น จาก สองตัวนี้เนี่ย pattern เดียวกัน พอเราขยายสเกลใหญ่มันอาจจะดูแฟชั่นมากกว่าแต่พอเราขยายพอเราหดให้สเกลมันเล็กลงเราก็จะเห็นว่าไอ้มันเริ่มแบบน่าเบื่อแล้วหรือเปล่าอะไรแบบนี้ซึ่งก็อยู่ที่ความตั้งใจในการออกแบบของเราด้วยนะครับ หรืออย่างถัดไปนะครับก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งในการออกแบบลายนะครับคือการ mirror กันนะครับหรือการที่ทำซ้ำผ่านการกลับกันไปเรื่อยๆนะครับกลับกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในลายที่เอ่อเรียกว่าได้รับความนิยมสูงในการออกแบบไม่ว่าจะเป็นผ้าม่านแฟชั่นก็มีนะครับหรือว่าวอลเปเปอร์อันนี้ชื่อว่าลายดามัสนะครับก็จะเป็นหนึ่งในลายที่ได้รับความนิยมแล้วก็เป็นลายเรียกว่ามีมายาวนานบนโลกใบนี้แล้วนะครับผ่านการที่กลับกันไปเรื่อยๆเราพอจะมองเห็นไหมครับว่าหนึ่ง repeat อยู่ที่ตรงไหน และนี่ก็คือหนึ่ง repeat ของลายชุดนี้นะครับซึ่งอาจจะครึ่งหนึ่งจากนี้ก็ได้นะครับเราก็จะเห็นว่าจุดต่อของลายเนี่ยมันก็จะมีความซ้ำกันไปเรื่อยๆซ้ำกันไปเรื่อยๆซ้ำกันไปเรื่อยๆเป็นชุดๆไป การซ้ำนี้เนี่ยมันก็จะมีผลเหมือนกันในด้านการออกแบบนะครับว่าเราต้องการทำให้เกิดความรู้สึกแบบไหนเราต้องการให้ เอ่อเมื่อออกแบบมาแล้วเนี่ยมันเกิดการต่อลงบนชุดอย่างไรนะครับก็มีผลเกี่ยวกับการออกแบบขนาด แล้วก็การ repeat ของเอ่อตัวผืนผ้าเราหรือตัวลวดลายของเรานะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับว่า คล้ายๆกันกับอันที่แล้วนะครับพอเราใหญ่ๆปุ๊บ ต่อให้มันเป็นการ mirror ที่ดูน่าเบื่อ แต่พอใหญ่ปุ๊บเราก็จะเห็นว่า อยู่บนโครงชุดปุ๊บ ก็แทบดูไม่ออกเลยว่ามัน repeat นะครับพอเล็กปุ๊บอ่าก็จะเห็นแล้วครับว่ามันเกิดการ repeat กันช่วงไหน ก็จะเกิดให้ความรู้สึกในเรื่องของรสนิยมที่แตกต่างกันไปด้วย บางทีการที่เราตั้งใจออกแบบมาให้ดูเป็นแบบโดเช่กับบาน่าอะไรอย่างนี้นะครับเราอาจจะได้ออกมาเป็นเอาผ้าม่านมาเย็บชุดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็อยู่ที่ว่าทักษะในการออกแบบของเราเนี่ยไปแบบไหนด้วยนะครับหรือความต้องการของเราที่จะให้คนรู้สึกกับชิ้นงานหรือผลงานของเราเนี่ยเป็นเช่นไร ก็เกี่ยวข้องกันด้วยทั้งสิ้นนะครับซึ่งมีความคล้ายคลึงกับการออกแบบลวดลายลงบนผ้ามัดหมี่นะครับ ผ้ามัดหมี่เนี่ยก็จะมีการออกแบบลวดลายที่ไม่ต้องสนใจข้างบนข้างล่างแล้วเราจะสนใจแค่หนึ่งชุดลายว่า หนึ่งชุดลายเนี้ยมันจะ repeat ต่อเนื่องกันอย่างไรไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีผลแล้วก็เกี่ยวข้องกันกับเรื่องของวิธีการทำเรื่องของวิธีการออกแบบเรื่องของกระบวนการในการผลิตด้วยนะครับอย่างอันนี้ได้รับความนิยมสูงมากในปัจจุบันนี้นะครับและนี่ก็คือหนึ่งในลวดลายมัดหมี่ที่เราจะเรียนรู้กันต่อไปครับ